สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชาว Facebook ชาว YouTube ครับ ชาวชมรมรถไถสายจ๊วดครับ วันนี้ อยู่กับรถไถ L5018 ครับ เอารถ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเพิ่นว่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ครับ อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ รวมๆแล้ว ประมาณ อยู่30ไร่ครับ 30ไร่กว่า ครับ ตอนนี้กำลังลงงานครับพี่น้อง คือเก่าครับ อยู่คือเก่าครับ กับน้องตะ คนขับน้องตะคือเก่าครับ มื้อนี้บ่กินกล่อมบ่กินหมูครับพี่น้อง ต้นไม้หลาย โพนก็หลายครับ โพนนี่มีซุไฮ่ ครับ มื้อวานได้30ไร่ มื้อเดียวได้30ไร่ โอ้ คุ้มขนาด หมานหมาน มื้อนี้พ้อดินทรายครับพี่น้อง ไถง่าย ได้อยู่ผานไว้ นี่ครับ เดี๋ยวนี้รถไถกำลังหลายครับพี่น้อง หลายแล้วนี่ มากดราคากันบัดนี้ ผู้หนึ่งเอา180 ผู้หนึ่งไถ150 คนจ้างเพิ่นก็เอา150พู้นล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เอาเด้อ ไถไร่ละ180อะ แต่ผมบ่ค่อยเดือดร้อนค่างวดครับ โอ้ ผม นี่ ไถ180ครับ เงินสด เงินเซ็น200ครับ เพิ่นก็ไถคือเก่าเพิ่นบ่มีรถไถ ครับพี่น้องอย่าพากันลดราคาใส่กันหลายเด้อครับ เพิ่นก็ไถคือเก่าล่ะ อย่าย้านแต่บ่ได้งานหลาย เพิ่นบ่มีรถเพิ่นก็หาไถคือเก่าครับพี่น้องฝาก ไว้นำแหน่ครับ ก็คนสิเบิดงวดแล้วก็ไคแหน่อยู่ แต่ก็เห็นใจ กับสายงานเดียวกันครับ กับพี่น้องเราเดียวกันสายงานเดียวกัน ครับ เดี๋ยวนี้น้ำมันก็ขึ้นแล้วเด้อครับพี่น้องน้ำมันขึ้นแล้วอย่าพากันลงคักหลายเด้อ ครับ เดี๋ยวมื้อนี้เอาไปเอามาก็สิเป็น เอ้าอันนั้นคือไถ150ตอนนั้นคือไถ150อันนี้มันคือขึ้นมาแพงแท้จั่งซี้นะครับ ให้ยั้งราคาไว้พี่น้องครับฮักกันแพงกันไว้ครับ มาเข้าโพนแล้วครับพี่น้องบัดนี้ เสียเวลานำโพนนี่แหละครับ <laughs> โอ้ปวดแขนบ่ได้เอาแนว จับโทรศัพท์มาครับพี่น้อง เลยปวดแขนจักหน่อยหนึ่ง ถ้ามันเก็บยากหลายก็เอาผานดันเข้าครับพี่น้อง ผานดันเข้ารูปเพิ่นงามงาม มันเข้ายาก เจ้าของนาเพิ่นก็เข้าใจอยู่ดอกครับ แต่คันบ่เข้าใจปีหน้าบ่ต้องมาไถ <laughs> ปีหน้าเราต้องมาไถเพิ่นครับ เฮ็ดยาก นาโพนนาต้นไม้หลายพี่น้องโอ้บ่ทันสิเก็บ เบิ่งครับต้นไม้ เต็มไร่นาอยู่ คันไถ150บ่คุ้มค่าเมื่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ค่าอะไหล่ก็บ่คุ้มครับ <laughs> เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเทื่อหนึ่งโอ้ย ให้ครบ100 400ชั่วโมงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเทื่อหนึ่ง เบิดแล้วครับไถนา2-3มื้อ หาเงินให้แต่ค่าน้ำมันเครื่องบ่ แต่ค่าน้ำมันรถก็พอแรงแล้วครับ แต่ผู้ใดเติม B10 ก็ ไคแหน่ลิตรละ16 บาท คันเติมธรรมดาก็ ลิตรละ19ครับ เกือบฮอด20แล้วจักหน่อยก็20แล้วครับ นา30ไร่ก็น้ำมันพันกว่า 1,200 1,300นา20ไร่อะ หรือ30ไร่ เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนำแหน่ครับผม ขอบคุณมากครับ